ห้าสิบหรือหกสิบตัวได้นะครับอันนี้แค่จับมาส่วนหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ โยนให้ปลากินไปนะครับ ก็มีประมาณนี้นี่คือโคนเขานะครับ โยนให้ปลากินนะครับ กับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับด้านหลังผมนี่เป็น มะพร้าวกับปาล์มสลับกันไปนะครับ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูนะครับนี่เนาะก็จะสลับกันไปแบบนี้นะครับเรื่อยๆเนาะนะครับของผมนะ ก็จะสลับไปเรื่อยๆตั้งแต่หน้ากระต๊อบไปเลยนะครับจากตรงเนี้ยนะครับหน้ากระต๊อบไปเลยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ เอาใกล้ๆบ้านก่อนนะครับนะครับใกล้ๆบ้านก่อนนะครับมาดูกันเลยนะครับว่าต้นนี้เป็นต้นที่ด้วงกินแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นต้นแรกที่น่าจะตายอันดับแรกเลยนะครับน่าจะตายเป็นต้นแรกเลยนะครับนะครับแล้วก็ ปลามะพร้าวผมเนี่ยนะครับก็ คิดว่าไม่น่าเกินห้าปีนะครับนี่เห็นด้านหลังผมเนี่ยนะครับเนี่ยครับ เห็น มะพร้าวทั้งแนวเนาะนะครับคือคือ มะพร้าวเนี่ยคิดว่าไม่น่าเกินห้าปีจะต้องตายหมดนะครับแนวแนวนี้ทั้งแนวเลยนะครับแนวนี้ทั้งแนวเลยนะครับนะครับยกเว้นต้นปาล์มนะครับก็ ให้เหตุผลว่าทำไมถึงต้องตายนะครับก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูครับว่าต้นปาล์มเนี่ย เวลาด้วงเขากินเนี่ยมันเป็นแบบไหนแล้วก็เวลาด้วงกินมะพร้าวมันเป็นแบบไหนนะครับมาดูด้วงกินมะพร้าว ใกล้ๆบ้านเลยนะนะครับ ก่อนที่จะไปดูต้นที่ว่ากินแล้วตายเป็นต้นแรกนะครับ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูนะครับเนี่ยนะครับเขากินเป็นรูแบบนี้เนาะเนี่ยรูแบบนี้นะครับ แล้วปาล์มเขาสามารถชักทางใบเขาออกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างบนสูงๆนะครับ สามถึงสี่ เมตรนะครับเนี่ยนะครับ ข้างบนยอดเนี่ยนะครับเขาเขากินแล้วลมพัดยอดปาล์มหักนะครับเนี่ยนะครับ คือเขาสามารถชักออกมาได้นะครับให้ เอฟ ซี ดูทุกท่านเนาะเนี่ยนะครับ เขาสามารถชักออกมาได้นะครับ นี่คือหักไปแล้วนะครับนะครับเนี่ยลมพัดมาหักไปแล้วนะครับ นี่แหละนะครับเป็น ต้นที่สองนะครับของแนวจาก หน้ากระต๊อบผมมาเนาะหน้าหน้าบ้านเนาะหน้ากระต๊อบนี่นะครับนี่นี่มันต้นแรกเนาะปาล์มกับมะพร้าวต้นแรกคู่แรกนะครับ นี่เป็นต้นที่สองนะครับก็ไม่คิดว่า เออมันจะมีด้วงนะครับเพราะว่าผมจะไปให้ถ่ายดูอีกต้นหนึ่งที่อยู่กลางๆนะครับครับมาดูต้นนี้ก่อนเนาะเนี่ยนะครับ อ่ะ เอฟ ซี ดูเนี่ยนะครับ ครับ ต้นนี้ไม่ตายนะครับจะเจอก่อนเนาะไม่เดี๋ยวดูเนาะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้อ่ะเห็นไหม อาจจะไม่ชัดอ่ะมาดูที่มุมนี้เลยนะครับนี่นี่คือตัวเขานะครับเนี่ย นี่เป็นรูๆเนาะนี่คือเขาเขากัดเป็นขุยๆออกมาแบบนี้เนาะเนี่ยดูนะครับ อ่ะอันนี้มันใกล้ๆกระต๊อบนะครับมันก็เลยเห็นง่ายเนาะแล้วอีกต้นหนึ่งเนี่ยผมดูทุกวันแล้วแต่มันไม่เห็นนะครับไม่เห็นตอนที่ มันจะตายแล้วเนาะจะใช้ไขควงเขี่ยวมานะครับ อืม เนี่ยนะครับตัวเขานะครับ อ่าให้เพื่อนๆดูเนาะนี่คือ ที่บ้านผมนะครับที่ฉะเชิงเทราอำเภอบางคล้านะครับเนี่ยนะครับ อันนี้อยู่หน้ากระต๊อบนะครับนะครับมาดูกันเลยนะครับนะครับเนี่ย นะครับ กระต๊อบผมอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ยอยู่หน้ากระต๊อบเลยนะครับนะครับนี่คือ ด้วงนะครับแล้วก็ก็มีเขาด้วยเนาะเนี่ยดูเขาเขา อ่ะนะครับไปดูต้นที่ มันกินแล้วคิดว่าน่าจะตายเป็นต้นแรกนะครับของ บรรดามะพร้าว ของผมอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบต้นที่ปลูก ที่ปลูกไว้นะครับรอบต้นปาล์มอย่างนี้นะครับเพื่อล่อให้เขามากินมะพร้าวก่อน ก่อนกินปาล์มนะครับนะครับ ก็ จริงๆแล้วมันก็ได้ผลจริงๆนะครับนะครับแต่ว่า เขากินมะพร้าวผมอย่างเงี้ยนะครับแปดต้นนะครับกินปาล์มอย่างเงี้ยสามต้นนะครับก็ ยังเฉลี่ยยังยังใช้ได้อยู่นะครับไอ้คำว่าขุดบ่อล่อปลาหรือว่า คำโบราณเขาพูดไว้แบบนี้เนาะนะครับ ไปดูต้นที่ตายเลยเนาะไปดูต้นที่ตายเลยนะครับมะพร้าว ต้นขนาดเนี้ยนะครับนี่ครับยอดกุดยอดขาดเนี่ยเนาะ เอฟ ซี ดูนะครับ ยอดกุดยอดขาดเนี่ยคือโดนด้วงกินนะครับนะครับ อ่ะเป็นตายเป็นต้นแรกนะครับแต่ว่ามะพร้าวเหล่านี้นะครับ ผมให้อายุอีกประมาณไม่เกินห้าปีทุกต้นต้องตายหมดนะครับทั้งแนวเนี่ยนะครับเพราะว่าด้วงกินนะครับ อ่ะมาดูกันเลยเนาะนะครับ มะพร้าว มะละกอนะครับดูอย่างเงี้ยผมก็ดูเงี้ยของผมทุกๆวันประจำนะครับ ก็บางทีก็วิ่งบ้างนะครับ วิ่งตอนเช้าบ้างนะครับบางครั้งก็ เดินถือมีดอย่างเงี้ยนะครับดูบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่เจอนะครับวันนี้มัน แดดมันแรงนะครับแล้วเป็นหน้าฝนนะครับมันทำให้เห็นช้านะครับนะครับนู่นใบ สีส้มๆเหลืองๆนู่นเนาะนะครับนั่นน่าจะเป็นตายต้นแรกนะครับของของปลูกไว้แนวนี้นะครับแต่ว่า มะพร้าวแนวเนี่ยผมบอกเลยว่าให้เวลาแค่ห้าปีนะครับจะตายหมดทุกต้นนะครับ เหมือนที่บอกผมที่ปลูกไว้ เจ็ดแปดร้อยต้นชุดแรกๆที่ผมปลูกไว้เมื่อสักเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับก็คล้ายๆอย่างนั้นนะครับมาดูกันเลยเนาะนะครับ นี่นะครับเป็นเป็นต้นนี้นะครับ เอฟ ซี ดูเนาะเนี่ยครับ ก็ดูทุกวันนะครับบางครั้งฝนมันตกนะครับใบมันเหลืองช้าเนาะเนี่ยนะครับเนาะให้ เอฟ ซี ดูเนาะเนี่ยนะครับ มันก็ดูไม่ออกนะครับว่าด้วงมันกินตอนไหนนะครับแล้วว่าใบมันสีเหลืองๆก็มันมันไม่มันไม่ผิดปกติให้เห็นนะครับแต่ว่า วันเนี้ยผมมาวิ่งตอนเช้าแล้วมันผิดปกตินะครับว่าทำไมต้นมะพร้าวต้นนี้ใบเนี่ยนะครับใบตรงนี้มันเหี่ยวเนาะเนี่ยนะครับใบ ใบตรงนี้ทำไมมันถึงได้เหี่ยวเนาะนะครับมาดู มาดูต้นข้างๆกันเลยนะครับแล้วก็ ให้ เอฟ ซี ดูนะครับจากตรงเนี้ยมาเนี้ย มามาต้นเนี้ยประมาณสักสามเมตรนะครับจากต้นเนี้ยมาต้นเนี้ย ประมาณสองเมตรนะครับเนี่ยให้ เอฟ ซี ดูเนาะต้นนี้ปกตินะครับเนี่ย อ่ะต้นนี้ปกตินะครับใบเขาก็สดชื่นปกติเนาะให้ดู เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้อ่ะเนี่ยใบเนี่ยเขาก็ปกตินะครับดูมันสดชื่นเนาะนะครับแต่ไอ้ต้นที่มันกินเนี่ยนะครับใบมันเหี่ยวเนาะมันก็เลย วันนี้มันมันมันเหี่ยวมากนะครับมันเลยผิดปกติเนาะเนี่ยนะครับมัน ด้วยฝนมันตกบ่อยนะครับมันมองไม่ชัดเนาะมันมองไม่ชัดเจนเนาะเนี่ยนะครับ ก็มาดูที่โคนเขาเลยนะครับเนี่ยนะครับ ทุกท่านเห็นไหมเนี่ยครับคือโคนโคนบวมๆนะครับแล้วก็เอวบวมๆเนี่ยเนาะนะครับ มาดูนะครับเดี๋ยวผมจะ ฟันแล้วงัดดูมาดูครับว่ามันจะมีกี่ตัวหรือว่ามันไข่หรือยังนะครับมาดูตัวด้วงด้วยนะครับนะครับ แล้วมาดูว่ามันมันมีมันมีดักแด้ไหมให้ เอฟ ซี ดูเนี่ยนะครับ อ่ะมาดูกันเลยเนาะก็ อ่ะก็มาดูกันเลยนะครับผมก็เตรียมมีดมาฟันนะครับแล้วก็เตรียม อ่าหน้าไม้นะครับใช้จับปลาเนาะจะใช้ลูกศรมันนะครับแทงตัวมันออกมานะครับว่า จะ มันจะได้ง่ายนะครับนะครับมันจะได้ง่ายดีกว่าเราจับออกมาเนาะมาดูนะครับว่า จะได้จับจะได้ใช้ศรของลูกดอกอ่า จับปลาเนี่ยนะครับจับตัวเขาออกมาไหมมาดูนะครับ กอมะพร้าวต้นแค่นี้ผมจะได้จะได้ดักแด้หรือว่า ด้วงเนี่ยกี่ตัวนะครับมาดูกันเนาะนะครับ อ่ะเอาไอ้นี่เก็บไว้ก่อนนะนี่นะครับ ผมจะเอาไอ้นี่มาใส่นี่ นะครับ เนี่ยเป็นตัวแรกนะครับนี่ จริงๆมันตัวใหญ่กว่านี้นะครับผมแทงไส้มันออกเนาะนี่คือมีแต่โปรตีนนะครับมีแต่มันกินมะพร้าวเนาะนี่นะครับ ตัวแรกแล้วนะครับนะครับเอาใส่จานไว้ก่อนอันแล้วเนาะนะครับเปิดเปิดหน้าออกไป ตรงนี้ไม่มีตัวนะครับตะกี้ได้มาตรงนี้นะครับตัวหนึ่งเนาะนะครับ ก็เนี่ยนะครับเขาห่อเขาห่อกลมๆเอาไว้นะครับมาดูข้างในนี้จะมีตัวไหม เขาจะห่อตัวเขาไว้ในนี้เนาะนี่ตัวเขาเรื่องเหลืองในนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลื้อให้ดูนะครับ เดี๋ยวกันเนาะ มดแดงไอ้มดแดงเข้ามา เอาชัดๆเลยนะครับนี่คืออาณาจักรของด้วงเขานะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย อ่ะเนี่ย ขยับขยับตัวเนี่ยนะครับเขา มันจะทำรังห่อม้วนตัวเขาเอาไว้นะครับไม่รู้ทำแต่เมื่อไหร่นะครับต้นนี้เนาะก็เดินดูทุกวันนะครับแต่มันไม่รู้นะครับเนี่ย ไอ้เจ้ามดแดงเขา มดแดงทำไร เอ๊ะหาด้วงเหรอ ไอ้มดแดงเขาก็มาดูด้วยเนาะเนี่ยนะครับเขาถึงขนาดไข่แล้วนะครับในนี้นะครับเนี่ยนะครับเป็นบวมๆเนี่ยเนาะเนี่ยนะครับ มาต่อเลยนะครับ ฟันออกไปก่อนเนาะมันจะไม่เกะกะนะครับเดี๋ยวให้ผมฟันออกไปก่อน มาดู อาณาจักรด้วงที่บ้านผมกันนะครับว่า ทำไมมันถึงได้เยอะแล้วก็ไม่รู้มันกินตั้งแต่เมื่อไหร่ครับต้นนี้นะครับมันมันเข้ามาไข่นะครับ เนี่ยนะครับ เอฟ ซี ดูเนาะเนี่ยมันกัด ตัวด้วงมันกัดกินทั่วไปหมด แล้วก็เป็นเบ้าเข้าไปเลยนะครับเนี่ยเนาะเนี่ยนะครับ อืม เป็นขุยก็เป็นเบ้าเข้าไปเลยนะครับมัน ไอตัวด้วงดำๆมันน่าจะไปแล้วนะครับเหลือแต่ ลูกมันอยู่นะครับ นี่ฟันเปิดออกมา นี่คือต้นนี้จะต้องตายเป็นต้นแรกนะครับมะพร้าวนะครับทั้งแนวนะครับ เขากัดเปื่อยไปทั้งต้นเลยนะครับเนี่ยนะครับ คือมะพร้าวที่ตายง่ายๆก็เพราะอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเขา เวลาด้วงกินแล้วนะครับเขาชักใบออกมาไม่ได้นะครับ เรียบร้อย ผมจะค่อยๆฟันดูนะครับเอาเอายอด เข้าออกไปก่อนนะครับ ไปดูดิว่าที่ยอดจะเจอตัวเขาไหม ค่อยๆฟันไปเรื่อยๆนี่เนาะ เอฟ ซี ดูเนาะเนี่ยเนาะนะครับ ก็จับออกไปก่อนเนาะ ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สี่นะครับอ่ะ ตัวที่สี่แล้วนะครับ ตัวที่หก หกตัวครับคือเขาไข่ได้นะครับมะพร้าวนี่คือเขาไข่ได้นี่เจ็ดตัวแล้วเนาะนะครับ เจ็ดตัวแล้วครับให้ เอฟ ซี ดูนี่เนาะสภาพ <laughs> ดูไม่ได้เลยนะครับนี่คือ ทำไมมันถึงต้องตายเนี่ยครับตายแน่นอนนะครับนะครับ ก็ไม่ได้เอา ขันหรือเอากระมังมานะครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะครับ ฟันตัดไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะนี่เจออีกตัวแล้วนะครับ อ่ะ อืม ได้ตัวแล้ว ค่อยๆเคลียร์ดูนะครับว่าอาณาจักรของเขาจะมีสักกี่ตัวเนาะ เนี่ยเห็นก็แก้วแก๊บนี่คือมะพร้าวอ่อนๆนะครับมันกินเนาะนะครับ เห็นไหม อ่ะนี่ตัวหนึ่งครับตัวเล็กนะครับ อ่ะนี่อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับนี่เนาะตัวเล็กนะครับเอาไว้ก่อน หลายตัวแล้วนะครับใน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  ฝาปิดหม้อนี่นะครับมาดูกันเรื่อยๆเนาะ ค่อยๆฟันออกไป ก็เนี่ยนะครับ เอฟ ซี ดูดูนะครับว่าทำไมมันถึงจะไม่ตายนะครับมันมันถ้าเข้ามาไข่ได้นะครับมันจะ มันจะตายนะครับนะครับคือมะพร้าวเนี่ยเขาไม่สามารถชักใบออกไปได้นะครับ เนี่ยออกมาแล้วนะครับ ต่อไปนี้จะฟันแล้วจะให้ปลากินแล้วนะครับโยนให้ปลากินเนาะเอาไม่ไม่รวมในถาดนั่นนะครับ จะต้องฟันออกทุกตัวเลยนะครับนะครับไม่งั้นไม่ได้มันก็จะเป็น เป็นตัวไปไปกินไปกินต้นมะพร้าวเราต่อนะครับไปกินต้นปาล์มเราต่อนะครับ ตัวเขานะครับ โยนลงน้ำให้ปลากิน นี่ตัวเขานะครับโยนลงน้ำให้ปลากิน ผ่าดูนะครับ นี่ตัวหนึ่งนะครับนี่ โยนลงน้ำไปนะครับ ฟัน ขาดเลยนะครับโยนลงน้ำให้ปลากิน หนึ่งนะครับ นี่ โยนลงน้ำให้ปลากิน ตัวนี้หัวขาด โยนลงน้ำให้ปลากินนะครับ ตัวมันนะครับ เนี่ยฟันโดนไส้แตกนะครับ โดนไส้แตกแล้วนะครับโยนลงน้ำไปนะครับ อ่ะนี่อีกตัวนะครับโยนให้ปลากิน นี่ขาดครึ่งนะครับให้ปลากิน หนึ่งต้นเรียบร้อยนะครับ ก่อนเพื่อนเนาะ นี่คือ คุณหมอล่อปลานะครับนะครับ คำคำนี้มันใช้ได้นะครับ เหมือนคนรุ่นใหม่จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ อืมขาดนะครับนี่ เห็นไหม เดี๋ยวลองให้ปลากิน นี่นะครับ ไส้แตกเนาะเดี๋ยวใส่จานไว้ ไส้แตกนะครับให้ปลากิน อืม ขาดท่อนให้ปลากิน เห็นแต่หัวครับขาดครึ่งให้ปลากิน อ่ะเนี่ยนะครับคือ ยังมีรูอยู่เลยนะครับกลางกลางต้นมันเนี่ยนะครับกลางต้นมะพร้าวเนี่ยเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ย เนี่ยตัวด้วง นะครับเนี่ยดูเนาะ นี่กลางใจกลางต้นเลยนะครับนะครับเนี่ยทำไมมันจะไม่ตายนะครับ เพื่อนๆดูเนาะเนี่ยนะครับ อืม อืม ให้ปลากินนะครับอืม อืมตกก็ไม่ไหวแล้วนะครับมันมากมายไปหมดเนาะ แต่มันยังมีรูอยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหมเนาะ เดี๋ยวสอนจับปลามางัดให้ดูเนาะเนี่ย นี่คือใจกลางต้นเลยนะครับมันจะไม่ตายได้ไงดูเนาะเนี่ย เดี๋ยวสุดหรือยัง ยังไม่สุดนะครับผมว่าต้องมีอีกนะครับเดี๋ยวขุดดูอีกเนาะนี่โยนลงน้ำไปเนาะ อืม ลงน้ำไปแล้วนุ่น มันยังมีรูไปอีกนะครับ รูคดๆด้วยนะครับ ลองตามไปดูดิเนาะ อยู่นี่ครับว่า นี่ ถึงจาวมะพร้าวเลยนะครับนี่ถึงตอโคนสุดเลยนะครับนี่เนาะเนี่ยนะครับ สุดนะครับหมด มาดูตัวกันเลยนะครับ มา ดูซิว่า จะเยอะขนาดไหนนะครับ อืม นี่วางตรงนี้ มาดูนะครับว่า กี่ตัว นี่แค่ข้าวๆนะครับใส่จานไว้นี่เนาะนะครับ ดู เอฟ ซี ดู ให้ระคึกเลยนะครับดูหน่อยเนาะ เยอะถึงเยอะมากนะครับเนาะนะครับ ต่อทั้งต่อเรียกวุฒิพนาศูนย์นะครับ รวมด้วงนะครับนี่ สักสักห้าสิบหรือหกสิบตัวได้นะครับอันนี้แค่จับมาส่วนหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ โยนให้ปลากินไปนะครับ อ่ะจะ ผมจะมาจับใส่จานอันนี้ไว้นะครับแล้วจะโยนลงให้ปลากินเลยทีเดียวนะครับ อืม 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 ตัวเล็กตัวน้อย เอฟ ซี ดู เพื่อนๆทุกท่านนะครับ นี่คืออาณาจักรของด้วงจริงๆนะครับเนี่ยครับผมพยายามจับด้วงจริงๆนะครับจับเพื่อ เอ่อมาลงรีวิวให้ทุกๆท่านดูนะครับว่าทำไมมันถึงได้กินแล้วตายนะครับ อ่ะอันนี้เป็นขุยๆมาเนาะแล้วก็ เป็นขุยๆที่มันกัดออกมานะครับก็จะโยนให้ปลาไป อ่ะนี่นะครับอาณาจักรของด้วงเนาะทั้งหมดนะครับ ก็มีประมาณนี้นี่คือโคนเขานะครับ โยนให้ปลากินนะครับ